เอาละครับเพื่อนๆกับสวัสดีนะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับ OverTopup นะครับการเติมแพ็ค เมียโฟ นะครับลดลงมาทุกแพ็คเลยสำหรับ สิบ แพ็คนะครับเราสังเกตได้จากราคาราคาในเกม สามพัน บาทตอนนี้นะครับราคาแพ็คใหญ่เหลืออยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับและทุกแพ็คนะครับทำการลดราคามาให้กับเพื่อนๆนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ OverTopup ครับลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจและก็ Line นะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับกับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับเรื่องราวของกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรม เรียกได้ว่าแข่งขันผลผลิตนั่นเองนะครับผม หลายคนก็ให้ความเห็นนะครับ ด้วยความเห็นเดียวกันนะครับบอกว่าเป็นกิจกรรมของสุลต่านนี่ <laughs> ก็ไม่ผิดนะ ถ้าถามจริงก็เป็นกิจกรรมของสำหรับ เพื่อนๆที่ เรียกได้ว่ามีทุนหนานะครับผมแล้วก็เอาทุนนั้นมาทำการ stake นะครับผม staking เข้าไปในเกมเนาะแล้วก็มันจะได้ผลผลิตค่อนข้างเยอะนะครับผมกิจกรรมนี้ก็เหมาะสำหรับสุลต่านจริงๆนะครับให้สุลต่านเขาแข่งกันนะแต่วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับว่าสายฟรีเนี่ย จะทำยังไง ผมว่านะสายฟรีน่ะคือไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับสำหรับรางวัลนะครับรางวัลก็คือเจ้าหมวกแมวดำนั่นเองนะครับก็เป็น Exclusive นะครับผมซึ่งเป็นระดับ เรียกได้ว่าเป็นของแรนั่นเองนะครับผมสำหรับกระเป๋าเนาะเขาจะให้แค่สี่สิบอันดับนะครับ เราพูดถึงของสายฟรีนะสายฟรีก็มีข้อดีเหมือนกันครับมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็คือเหมือนกับ ทำให้เราเช็คได้ว่าเอ้ย ผลผลิตเราประจำเดือนเราได้ประมาณเท่าไหร่ประจำวันเราได้เท่าไหร่นะครับผมอ่าเรามาฟังเงื่อนไขกันก่อนก็แล้วกันนะครับถึงว่าสายฟรีเราจะเอื้อมไม่ถึงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราจะพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมมากิจกรรมของรายละเอียดนะครับเขาบอกว่านะก็ เขาจะนับรวมนะครับผล ผลรวมการสะสมผลผลิตนั่นเองนะครับซึ่งในกระเป๋าของเรานะครับเราอย่าเพิ่งเอาไปขายให้กับใครนะครับเราได้ผลผลิตมาเนาะสมมุติว่าเราทำการปลูกนะครับผมปลูกแล้วได้ผลผลิตนะครับผมอย่างเช่นนะของผมประมาณนี้นะครับผมปลูกแล้วเราได้ผลผลิตรวมนะครับผมรวมเขาจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับผมพอรวมเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้เป็นผลผลิตนะครับผมมานะพอได้เป็นผลผลิตมานะครับผมเขาก็จะนับรวมเขานะครับอันนี้ผลผลิตผมเอาไปขายหมดแล้วนะเออ <laughs> แต่ถ้ามันมีผลผลิตมันก็จะอันนี้เป็นซีดนะครับอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์เนาะถ้าไม่มีผลผลิตมันก็จะบอกผลผลิตของเราว่าเรามีเท่าไหร่นะจำนวนนั้นแหละครับผมเราอย่าเพิ่งเอาไปขายให้กับใครนะครับปกติเราจะขายให้ใครใช่ไหมเพื่อเอามาเป็นเหรียญ Lumi นะครับแต่เราจะไม่ขายให้กับใครแต่เราจะเก็บไว้ในกระเป๋านะครับเพราะว่าเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่านะก็คือนะครับผมตัวนี้เลยนะครับเงื่อนไขที่สองนะครับ ในกระเป๋าของเราเนี่ยนะครับผมยอดผลผลิตเก็บสะสมของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับถึงเราจะใช้ไปเท่าไหร่เขาก็นับจำนวนสุดท้ายนะครับจำนวนสุดท้ายนะก็จะเป็นคะแนนของเรานะครับ ก็คืออย่างเช่นเรามีห้าร้อยนะครับผมเราอาจจะมีบางวันเราอยากได้ Lumi เราเอาไปขายก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ Lumi เราก็เหลือสามร้อยเขาก็จะนับผลของคำว่าสามร้อยนะครับเป็นคะแนนของเรานั่นเองนะฉะนั้นนะครับเราก็เก็บสะสมไว้ก็ได้นะครับถ้าใครอยากแข่งขันนะครับสำหรับสายสุลต่านเนาะก็ได้ผลผลิตมาก็เก็บสะสมในกระเป๋าไว้ดีกว่านะครับแต่ถ้าสายฟรีไม่ซีเรียสนะครับอยากเช็ค อันดับตัวเองนะครับก็เข้ามาในเว็บนะครับ เว็บนี้เลยนะครับนี่นี่นี่เขามีเว็บไซต์ให้นะครับตรงที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมอ่า เขาก็จะมีคำว่ากระดานผู้นำนะครับอ่าที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็ก็จะมีบอกว่าห้าสิบอันดับนะครับในการเก็บผลผลิตเนี่ยเราเอากระเป๋าของเรามาใส่ก็ได้นะครับอ่ากระเป๋าของเราคือกระเป๋า wallet อะไรเราก็ก๊อปมาใส่แล้วก็กดค้นหานะครับว่าผลผลิตของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่สมมุติว่ามะเขือเทศนะเราก็กดค้นค้นหานะครับอ่าก็มีบอกเดือนด้วยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะเป็นการนับเขานะครับนับเขานะอ่าอย่างเช่นสองพันสิบเอ็ดก็มีให้ด้วยนะครับเราก็สามารถเช็คได้นะว่าผลผลิตเราอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณไหนนะครับในสองพันยี่สิบสองนะครับเขาก็จะบอกจำนวนนะครับผลผลิตทุกอย่างเลยนะครับชนิดของแต่ละอย่างด้วยนะครับมะเขือเทศนะครับข้าวโพดกะหล่ำปีนะก็จะมีให้เราด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมของผมก็จะแสดงยอดนะครับผลผลิตที่ได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอันดับนะครับผมเขาจะให้สี่สิบอันดับเท่านั้นนะครับสำหรับหมวกแมวดำนะครับ สี่สิบอันดับเนี่ยก็บอกได้เลยว่านะครับผลผลิตโคตรจะโหดนะ <laughs> ก็จะมีคะแนนนะครับบอกว่านะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสาม คะแนนก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ผลผลิตนั่นเองนะครับก็เป็นจำนวนเงินค่อนข้างที่จะเยอะมากๆๆๆๆนะครับผมอ่าสำหรับอันดับหนึ่งนะนี่ยังไม่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับผมแต่ถ้าสามสิบเอ็ดนี้ผมมองว่าน่าจะ สามแสนถึงสี่แสนได้นะอืมก็จะมียอดรวมนะครับยอดยอดรวมด้วยนะนี่เห็นไหมเป็นยอดรวมนะคนนี้ค่อนข้างเยอะมากครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับแต่เขาจะนับเป็นจำนวนปัจจุบันนะครับผมจำนวนที่มีปัจจุบันก็คือ สี่พันห้าร้อย นะครับเขาก็จะเอาคะแนนปัจจุบันนะครับมานับเป็นเขาคะแนนนะครับเพื่อชิงรางวัลนั่นเองนะครับผมอ่าถึงยอดผลผลิตคุณเคยมีเยอะนะครับแต่ว่าผลผลิตในเรียลไทม์ของคุณคุณไม่ได้สะสมนะครับเขาก็จะเอาคะแนนนี้นะ มานับให้กับเรานะครับประมาณนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเริ่มนับกันนะครับผมเห็นไหมก็จะมีเฮ้ยสี่ร้อย ห้าร้อย ก็มีนะครับอันดับสามสิบ สามสิบสามนะ แต่เราก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราเล่นแบบสายฟรีเนาะอันนี้ให้สายสุลต่านเขาเล่นกันเลยละกันนะครับผมในเงื่อนไขต่างๆก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกมานะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะเพื่อนๆก็ กดเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของสายฟรีกันแล้วกันนะครับที่เราทำได้นะครับกิจกรรมก็ปล่อยกิจกรรมให้รันไปนะครับ แต่สายฟรีของเราก็หาของอย่างเดียวนะครับเพื่อมาทำเงินนั่นเองเนาะที่เราหาได้นะครับก็คือน่าจะเป็นการคราฟของนะครับ คราฟของต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะครับที่เราต้องคราฟนะถ้าเรามีลบบวกสิบเนี่ยก็จะโอเคนะครับบวกสิบก็ดีนะถ้าใครได้ขวานลบแปดก็ดีนะครับผม เวลาใส่นะครับผมใส่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ขวานทองแดงอย่างผมก็ได้นะเออเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับผมใส่ลบสิบเข้าไปเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะอันนี้ผมใส่แบบเล่นๆเฉยๆนะครับแต่แหวนก็บวกสองนะครับถ้าพูดถึงสายฟรีนะทุกคนนะ ก็เป็นขวาน damage นะครับตีต้นไม้สามครั้งนะครับตีต้นสนนะแต่ถ้าต้นระดับกลางธรรมดาเนี่ยแบบประมาณนี้ก็ ก็ยังไงมันก็เกินความจำเป็นอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราจะเข้าป่าที่มันมีต้นไม้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเรามีขวานทองแดงแล้วก็ เข้าไปที่ แบบนี้เลยนะครับแมปกระรอกนะครับไปตามหากระรอกมาครับถุงมือเนาะ ที่เราทำเงินได้เนาะสายฟรีทุกวันนี้นะครับ แต่ถ้าจริงๆนะถ้าผมพูดว่าสายฟรีเราทำเงินได้ตอนนี้ทำได้แบบจริงๆไม่รวมการขายของนะครับ น่าจะมีวิธีเดียวก็คือการเข้าป่านั่นแหละครับผมเข้าป่าแล้วก็นำผลผลิตมาค้าเป็นเมล็ดนะนี่อย่างเช่นของผมนะครับก็ ในสองวันใช่ไหมที่เราจะรวบรวมซีดได้นะครับเราก็เอาซีดทั้งหมดของเรานะครับมาทำการเพาะปลูกอย่างนี้นะครับแล้วก็เก็บซีดไปนะครับเก็บผลผลิตจากซีดนะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับราคาของซีดเนี่ยปัจจุบันนะจะค่อนข้างน้อยมากนะครับผมเห็นไหม ปกติก็ ศูนย์จุดห้าสี่ อะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ ศูนย์จุดสามเก้า เพราะว่าคนเริ่มลงนะครับลงผลผลิตเยอะเพราะว่าเขาต้องการสุลต่านเขาต้องการแข่งขันนะครับเพื่อที่จะเอาหมวกแมวดำนะมันก็เลยลดธรรมดานะครับ ก็การแบ่งปันผลนะครับ reward เนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับผมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยผลผลิตเราได้แต่ละวันก็ยังต่ำๆได้ประมาณสัก สองถึงสาม Lumi เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับผมสำหรับสายฟรีนะถ้าใครขยันก็ทำหลายๆ ไอ ดี นะครับแล้วก็รวบรวมนะครับผลผลิตมาแล้วก็ได้ เป็นเอาไปแลกไปขายเป็น Lumi นะครับก็ได้อันนี้ก็โอเคแล้วนะถ้าเป็นสาม Lumi ก็น่าจะตกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมอ่าวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะก็เป็นค่าขนมได้นะครับผมไม่ซีเรียสนะบางคนได้แบบนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับไปแปลงเป็นคัพนะครับก็เอาไป การ staking นะครับของครับได้ต่อต่อยอดนะครับ ต่อยอดอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับของของสำหรับสายฟรีเนาะโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาอัปเดตกิจกรรมให้เพื่อนๆดูเฉยๆครับว่ากิจกรรมนี้ มันมีประโยชน์อะไรนะครับเออมีประโยชน์กับสุรดามนั่นแหละนะครับ ตรงๆก็คือสายฟรีเราเอื้อมไม่ถึงอยู่แล้ว แต่มีประโยชน์กับสายฟรีก็คือเราสามารถเช็ค ผลผลิตของเราแบบเรียลไทม์ยอดรวมอะไรประมาณนี้นะครับผมเราจะเช็คในกระเป๋าของเราได้ แต่ว่าเราอยากเออเช็ค เราดูเฉยๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของนะครับการทำของดีกว่านะ การทำของเราควรใส่อะไรยังไงจำเป็นยังไงนะครับผมแต่คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับในส่วนของนั้นมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเนาะโอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆใหม่ครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ